แข้งซ้ายหน้าของบัวขาวลงลำตัวไปครับแล้วหมัดขวาขึ้นบนครับ แล้วศอกขวาตามไปครับ ศอกขวามาแล้วครับและแข้งขวาลงลำตัวไปครับบัวขาว แข้งซ้ายครับสับไปที่ขาขยับเบียดเข้าหาลงลำตัวครับจุกหรือเปล่าตีมอโดนเข่าของบัวขาวไปอีกครับบัวขาวต่อยหมัดขวาแข้งมาบัวขาวพยายามเล่นการคอครับหมัดซ้ายของบัวขาวและแข้งขวาสูงครับบัวขาวขยับเข้าหาโยนเข่าขวาและบิดมาฟันซ้ายครับแสนเชิงสองหมัดครับขอเสนอคู่มวยระหว่างบัวขาวปอประมุขครับจะปะทะตีมอดอนะครับชกกันในศึก King of Martial อาร์ จี พี ครับณกรุงโซลประเทศเกาหลีนะครับวันที่ปะทะกันก็สามสิบเอ็ดสิงหาปีสี่สิบหกครับหรือปีสองพันสามครับในขณะนั้นบัวขาววัยยี่สิบย่างยี่สิบเอ็ดเท่านั้นครับส่วนตีมอดอวัยยี่สิบห้าปีครับมาพร้อมเข็มขัดแชมป์ประเทศไทยในรุ่นเฟเธอร์เวทครับสำหรับบัวขาวนะครับ ไฟนี้ก็เป็นการมาชกต่างแดนไฟที่สองของบัวขาวเท่านั้นครับก็ยังไม่ได้เป็นที่รู้จักโด่งดังอะไรมากมายนะครับและก็เป็นการบุกเกาหลีครั้งแรกนะครับไฟแรกนี่ไปโชว์ที่ญี่ปุ่นครับโตเกียวครับมาดูกันในยกที่หนึ่งครับ ขยับเข้าหาชกกันในรูปแบบมวยไทยเต็มรูปแบบนะครับถีบยันมาตีมอดอตีมอดอก็ไม่ธรรมดานักชกชาวออสเตรเลียแข้งซ้ายหน้าหลุดไปนะครับจังหวะนี้ มาชกที่เวทีมาตรฐานหลายต่อหลายครั้งครับลุมพินีราชดำเนินนะครับแข้งซ้ายของบัวขาวและสับขา แข้งซ้ายเฉียดนะครับแต่ว่าสับขาไม่เหลือครับถีบยันแบบ ขยับเข้าหาไหวกำลังห้าวเป้งเลยนะครับบัวขาวพยายามต่อยหมัดและเตะขามาครับตีมอดอ ตีมอดอนักชกชาวออสเซียหมัดขวาและสับขาของตีมอดอ
하단 공격과
ออสเตรเลียก็มีนักชกมากฝีมือหลายรายครับอาทิเช่นจอห์นเวนพานะครับนี่ก็คู่ปรับบัวขาวตำนานออสเตรเลียแข้งซ้ายหน้าของบัวขาวครับ ขยับเข้าไปครับเบียดเข้าหาครับชกกันในพิกัดเจ็ดสิบกิโลกรัมครับถีบยันไปครับขยับขยับครับดูว่าหน้ายังละอ่อนอยู่เลยนะครับสำหรับบัวขาวครับชั่วโมงนั้นบัวขาวก็ยังไม่ได้เป็นที่รู้จักโด่งดังอะไรมากมายนะครับยังไม่ได้มาคว้าแชมป์เควันครับแข้งขวาสับไปครับบัวขาวหมดไปที่ต้นขานะครับพยายามเคลียร์ขาขึ้นมาครับ ตีมอ แข้งซ้ายหน้าของบัวขาวบัวขาวเป็นนักชกที่ออกซ้ายหน้าได้ดีครับ สับขาและแข้งขวา ยังไม่ถึงนะครับจังหวะนี้พยายามเคลียร์ขามาครับตีมอ
상대 선수에게
ขยับเข้าหาอย่างไรพยายามเล่นการคอครับตีมอ หัวแข้งขวาสูงนะครับ
하이킥이 지금 뿌아카오 선수 머리에 맞았습니다.
ตีมอนี่ไม่ธรรมดาเคยมาฟิตซ้อมอยู่ค่ายจ็อกกี้ยิมนะครับค่ายนี้ก็ยอดฝีมือมากมายครับอาทิเช่นศิลปะไทยเลิศศิลาโรเบิร์ตสมรักนะครับมีแต่ยอดฝีมือทั้งนั้นครับถ้าต่างชาติก็ต้องชองสกาโบสกี้ครับแดนนี่บิวพยายามงัดศอกมาครับตีมอแต่ชาออกไปครับ
붙었다가
ขยับเข้าหาสับขามาครับตีมอบัวขาวยังไงครับ สับขามาบังได้ครับ ตัวตานี่จ้องไม่กระพริบเลยนะครับตีมอ บัวขาวขยับเข้าหา สับขาขึ้นไปครับแต่ในปีถัดมานะครับบัวขาวก็มาคว้าแชมป์ เค วัน ได้สำเร็จครับในปี สองพันสี่ครับแข้งซ้ายและแข้งขวาของบัวขาวครับ เป็นแชมป์ เค วัน สมัยแรกของบัวขาวนะครับ ยังไงพยายามต่อยหมัดมาครับตีมอบัวขาวยังคืนแข้งไม่ได้ครับจังหวะนี้ เบียดเข้าไปครับ ยกแรกก็ละเอียดนิดนึงนะครับยังไม่ออกอะไรบูมบามครับพยายามต่อยหมัดมาครับเจอสับขาบัวขาวครับเตะถอนลากถอนโคนนะครับแต่ไม่ยืนข่มขวัญนะครับ เบียดเข้าหาแข้งขวางบัวขาวครับ ยังไงพยายามต่อยหมัดครับ บัวขาวนะครับเดิมทีพื้นๆนะครับก็เป็นมวยเข่าครับเข่าในเหนียวแน่นครับแข้งขวางบัวขาวแข้งขวาวางไปครับหมัดฮุกซ้ายครับ
어린 나이가 믿기지
มาแล้วครับแข้งยาวๆนะครับ จับเข้าไปครับเบียดเข้าหาครับแต่พอตอนหลังก็ครบเครื่องขึ้นครับอาวุธนี่มีทุกอย่างนะครับสำหรับบัวขาวกระแทกแย็บมาตีมอ
네, 한 가지 재밌는 사실은요.
สับขาของตีมอนะครับ บัวขาวขยับเข้าหา
뿌아카오 선수가 두 번 도전을
ขยับขยับกระแทกแย็บและแข้งขวาวางครับพยายามคืนด้วยซ้ายครับตีมอ ก็เสียหลักลงไปนะครับจังหวะนี้ ขยับแข้งขวางบัวขาวดูครับเตะได้ชัดเจนจริงๆครับ หมดยกแรกครับ
경기에서는
มาดูบัวขาวครับไม่ต้องพักครับเต้นต่อเลยนะครับก็ฉายแววซุปตาร์ตั้งแต่ชั่วโมงนั้นเลยนะครับมาดูกันต่อยกที่สองครับ ขยับเข้าหาพยายามลงลำตัวมาครับเจอแข้งขวาของบัวขาวขึ้นไปครับ
티모 선수
ขยับเบียดเข้าไปครับ
왼손 왼손 훅이
ในขณะนั้นนะครับบัวขาวก็เพิ่งคว้าแชมป์มวยรอบโตโยต้ามาราธอนมาครับในรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะครับสองไฟต์ก่อนหน้าเท่านั้นครับ คว้าแชมป์มาหมาดๆเลยนะครับแข้งซ้ายของบัวขาวครับ สับขาขึ้นมาครับตีมอเจอแข้งซ้ายของบัวขาวแข้งซ้ายหน้าดีได้ดีนะครับ ถีบยันครับ
전혀 전후
พยายามสับขามาครับตีมอก็ยังหาช่องอยู่ครับแข้งขวางบัวขาวและสับขาแข้งขวาไม่เข้าแต่สับขาได้ครับเจอถีบลูกนี้ครับ ถีบติดเชือกเลยนะครับหมัดหนึ่งสองบัวขาวและแข้งขวาตามครับ
강력한
ขยับเบียดเข้าไปครับ แข้งซ้ายหน้าของบัวขาวครับ แข้งซ้ายครับดูครับซ้ายหน้านี้ดีดได้ดีมากครับ เป็นนักชกที่ออกแข้งได้ดีทั้งซ้ายและขวาเจอซ้ายหน้าขึ้นมาพยายามเล่นการคอบัวขาว
로킥 위주로 나가야 될 것 같아요.
เขี่ยขามาตีมอ ในขณะนั้นนะครับบัวขาวก็เป็นดีกรีแชมป์ประเทศไทยครับในรุ่นเฟเธอร์เวทครับแชมป์อ้อมน้อยสองสมัยครับอย่างไรครับแข้งซ้ายของบัวขาวครับ ก็เป็นเจ้าของแชมป์มวยรอบโตโยต้าแข้งขวา
충격이 갔을 텐데요.
เบียดเข้าหาและถีบยันครับบัวขาว ถีบยันครับถีบเท้าหน้าเท้าหลังเลยนะครับ ขยับเบียดเข้าไปครับถีบยัน ศอกขวามาแล้วครับและแข้งขวายังติดแขนครับแข้งนี้ นิ่งเหลือเกินครับ พยายามต่อยหมัดชุดและสับขามาเจอแข้งขวางบัวขาวแข้งนี้ครับ เฉียดก้านคอไปนิดเดียวนะครับดีไม่โดนครับถ้าโดนนี่คอก็หายครับ กระโดดหวดมาทั้งตัวนะครับลงลำตัวไปครับบัวขาว
조금만 더 높았더라면
แข้งซ้ายครับสับไปที่ขาขยับเบียดเข้าหาลงลำตัวจุกหรือเปล่าตีมอโดนเข่าของบัวขาวไปอีกครับบัวขาวต่อยหมัดขวาครับ บัวขาวก็เห็นอาการครับโดนลำตัวแล้วมีสะดุ้งนะครับ ลงลำตัวไปครับแล้วหมัดขวาขึ้นบนครับ สศอกขวาตามไปครับหมัดล่างสลับบนของบัวขาวนะครับแต่เติมด้วยศอกครับจังหวะนี้ ทำได้ดีครับชุดนี้ อาวุธของแกนี่เน้นเหลือเกินนะพยายามฟันศอกขึ้นมาครับตีมอ
팔구까지 들어왔습니다.
เบียดเข้าหาดูแววตาไม่ยีหละนะครับ ขยับเข้าไปถีบน้ำไปครับ แข้งมาบัวขาวพยายามเล่นการคอครับ เฉียดเฉียดนะครับหมัดของบัวขาวครับและเข้าในยังไงครับ ทุบลำตัวไปนะครับ บิดเหลี่ยมครับ ดูครับ
선수 지금
กติกานี้ก็ของชอบครับ มวยไทยเต็มรูปแบบนะครับหมัดเท้าเข้าศอกนี่ได้หมดครับ บัวขาวก็ออกได้ครบเครื่องเลยนะครับ จังหวะนี้ไปติดอยู่ที่เชือกครับติมอร์ ขยับเบียดเข้าหา พยายามต่อยหมัดมาติมอร์บัวขาวโผล่เข้ากอดครับจังหวะนี้
하이킥에 적중이 됐거든요.
นอกจากแข้งเข่าหมัดครับที่บัวขาวใช้ได้ดี
전혀 지금 충격을 안 받았다는 듯이
นะครับบัวขาวนี่ยังเป็นนักชกที่ใช้ศอกได้ดีคนหนึ่งครับ
가져가고 있습니다.
ก็ฟันแตกนับน็อกมาเรื่อยนะครับ ตอนที่อยู่เวทีมาตรฐานครับ
부아카오 선수는
อาทิเช่นมังกรหยกนะครับเวหาดลูก
선수들 중에서 유일하게 맞잡은 상태에서의 무릎 공격을 상당히 싫어하는 것으로
พระบาทครับ สกัดเพชรสอสกุล พันธ์นะครับโดนบัวขาวฟันน็อกมาหมดแล้วเททิ้งลงไปครับจังหวะนี้ ก็เป็นมวยครบเครื่องครับ หมดยกที่สองครับ มาดูจังหวะภาพช้าหมัดและสับขาของตีมอครับ บัวขาวเตะตูดไปทีนึงครับและแข้งนี้ครับดีไม่โดนนะครับ กระโดดหวดก้านคอครับ
적중이 됐습니다.
และดูบัวขาวครับพละกำลังนี่เหลือจริงๆครับ พยายามวางแข้งซ้ายมาครับ
예, 선수로서의 프라이드가 상당히
ตีมอ มาดูกันต่อครับมวยคู่นี้จบลงในยกนี้นะครับ
러시를
ขยับเบียดแข้งซ้ายหน้าบัวขาวยังไม่เข้าแข้งซ้ายหน้ายังไม่เข้าครับ
그렇죠.
ตีมอเก็บได้ครับสับขามาครับตีมอ
펀치에 자신이 있는 티모 선수이기 때문에 펀치로 나가야 됩니다.
บัวขาว ขยับเข้าหา เบียดเข้าไปครับ ห้าวสุดขีดนะครับไว้นั้นครับพยายามสับศอกมาเจอสับขาบัวขาวครับ
있습니다, 지금.
แต่เสียหลักลงไปครับตีมอ มาซ้ายของบัวขาวและแข้งขวาสูงครับ อย่างไรครับตีมอแข้งซ้ายมาเจอหมัดของบัวขาวและแข้งขวาบัวขาวเติมเข้าไปครับ เบียดเข้าหากระแทกแย็บนำไปครับบัวขาวหมัดขวาของบัวขาวครับและศอกขวาฟันครับ
몸통까지. 티모 신경을 써야 됩니다.
โผล่เข้ากอดครับ
예.
แล้วจังหวะนี้ครับขาอ่อนหรือเปล่าครับตีมอ
너무 지금 자기가 점수를 잃었다는 생각에 들어가서는 안 됩니다.
เจอลูกหนักๆของ บัวขาวนะครับ ทุกซ้ายและสับขาบัวขาวสับขาครับ เบียดเข้าหาไล่บีไล่บทแล้วทุบไปเรื่อยนะครับสไตล์ของแกแทงเขาขวาบัวขาวทำหน้าเยเกครับติมอ บัวขาวขยับเข้าหา
것 같은데요.
พยายามฟันศอกมาตีมอเจอสับขาบัวขาวครับ แทงเขาซ้ายครับดูครับโดนเข่าทีตัวงอนะครับแยกเคี้ยวเลยครับตีมอ
라고 합니다.
ไหวไม่ไหวครับ
날아서 무릎차기까지 보여줍니다.
บัวขาวขยับเข้าหาโยนเข่าขวาและบิดมาฟันซ้ายครับล่วงลงไปครับตีมอไหวไม่ไหวครับดูท่าแล้วไม่น่ารอดนะครับ
잃었습니다.
บัวขาวก็มั่นใจครับ ก็พ่ายน็อกไปนะครับตีมอเดี๋ยวมาชมจังหวะภาพช้าพยายามฟันศอกมาก่อนครับตีมอเจอสับขางบัวขาวนะครับ และโยนเข่าไปครับดูครับออกอาการชัดเจนนะครับแยกเคี้ยวเลยครับตีมอและหลังจากนั้นครับบัวขาวโยนเข่าขวาซ้ำเข้าไปครับบิดมาฟันศอกซ้ายครับศอกนี้เต็มดีเหลือเกินนะครับ ก็ไม่เหลือนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ